สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูแพะ ใกล้ๆบ้านลูกสาว นู่น บ้านลูกสาวอยู่นู่น นี่ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมง มาเดินเล่นในสวนสาธารณะกันนะคะ นู่น มีสวอนอยู่ทางนู้น เห็นไหมตัวขาวๆ ว่ายน้ำอยู่ <laughs> วันนี้อากาศปลอดโปร่งมาก น่าจะเข้าซัมเมอร์จริงๆแล้วแหละ แต่สำหรับเราก็ยังหนาวอยู่ดี เย็น มีเฮลิคอปเตอร์มาบินด้วยแหละ นู่นเล็กๆ <laughs> น้องแกะ ดูดิ <laughs> น่ารักมาก อ๋อ มอสกิโต
Ei mitään. Ei mitään hätää. Pysyvämpää.
น่ารักมาก
Mitä mieltä siellä oli?
<laughs> เชื่องมากเลยอ่ะ
Äh, mitä mieltä?
ดูดิ <laughs> อืม ดูดิ ขี้อ้อนด้วย โอ้ย ขี้อ้อนด้วย โอ้ย โชคิ
Päivä
<laughs>
Oppo.